สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำเอาบทความของอาจารย์แก้วสรร อติโพธิ มานำเสนอครับ แก้วสรร ออกบทความศาลรัฐธรรมนูญห้ามแตะ หนึ่งหนึ่งสอง นายแก้วสรร อติโพธิ เผยแพร่บทความเรื่องศาลรัฐธรรมนูญห้ามแตะ หนึ่งหนึ่งสอง มีเนื้อหาดังนี้ ถาม จากคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญคดีก้าวไกลยกเลิก หนึ่งหนึ่งสอง ชัดเจนว่า ต่อไปนี้ใครจะแตะต้องมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง อีกไม่ได้แล้วเช่นนั้นหรือ ตอบ คุณช่วยสละเวลาอ่านคำวินิจฉัยที่ผมแยกแยะมาเสนอต่อไปนี้ให้ชัดเจนก่อนนะครับ ข้อเท็จจริงรับฟังได้ว่าการกระทำของผู้ถูกร้องทั้งสอง มีพฤติการในการใช้สิทธิ์หรือเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น เพื่อทำลายการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข โดยซ่อนเร้นหรือผ่านการนำเสนอร่างกฎหมายแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง และใช้เป็นนโยบายพรรค รวมทั้งมีการรณรงค์ให้มีการยกเลิกหรือแก้ไขประมวลกฎหมายอาญา มีลักษณะ ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องเป็นขบวนการ ใช้หลายพฤติการประกอบกัน ทั้งการชุมนุมการจัดกิจการการรณรงค์ผ่านสื่อสังคมออนไลน์ การเสนอร่างแก้ไขกฎหมายเข้าสู่สภา และการใช้เป็นนโยบายหาเสียงเลือกตั้ง ถาม ศาลหมายความว่า พรรคก้าวไกลต้องเสนอแก้ หนึ่งหนึ่งสอง โดยสงบเงียบเชียบอย่างนั้นหรือ ตอบ ไม่ใช่ตรงนั้นครับ ศาลท่านตีตรงความเคลื่อนไหว ว่าเจตนาแท้จริงที่อยู่หลังการเสนอร่างกฎหมายนี้ คือมุ่งทำลายสถาบัน เป็นงานที่ทำกันมาอย่างเป็นกระบวนการ รณรงค์สร้างกระแสโมเมนตัมอย่างกว้างขวาง โดยให้ความหมายว่าเรากำลังจะเปลี่ยนระบบแล้ว ถาม มันเปลี่ยนระบบอะไรที่ตรงไหนครับ ตอบ ตรงที่เลิกไม่ให้รัฐมีอำนาจหน้าที่คุ้มครองสถาบันอีกต่อไป การที่ผู้ถูกร้องทั้งสอง เสนอให้ความผิดตามมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ออกจากความผิดตามลักษณะหนึ่ง จึงเป็นการกระทำเพื่อมุ่งหวังให้ความผิดตามมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ไม่มีความสำคัญและไม่ร้ายแรง ไม่ให้ถือเป็นความผิดที่กระทบต่อความมั่นคงของประเทศ มีเจตนามุ่งหมายแยกสถาบันพระมหากษัตริย์และความเป็นชาติไทยออกจากกัน จึงเป็นอันตรายต่อความมั่นคงของรัฐอย่างมีนัยยะสำคัญ ถาม แล้วการเอาเรื่องนี้มาชูธงเป็นนโยบายสำคัญของพรรค มันผิดตรงไหนครับ เมื่อเป็นเรื่องใหญ่ พรรคการเมืองก็ต้องรณรงค์ในวงกว้างเป็นธรรมดาอยู่แล้ว ตอบ เรื่องแก้หนึ่งหนึ่งสองนี้ พรรคก้าวไกลหยิบขึ้นมาเป็นนโยบายดื้อๆเลย ไม่มีงานวิจัยหรือคำอธิบายรองรับเลยว่า ในตัวของมาตรานี้มันผิดที่ตรงไหน การเลิกคุ้มครองให้คนในสถาบัน พอถูกด่าก็แจ้งความเอาเอง มันจะแก้ปัญหาอะไรได้บ้าง พอฐานเหตุผลทางกฎหมายมันไม่แน่น ศาลก็ชี้ไปเลยว่าเจตนาแท้จริงมันเป็นอย่างนี้ เป็นการใช้นโยบายพรรคการเมือง นำสถาบันพระมหากษัตริย์ลงมาเพื่อหวังคะแนนเสียงและประโยชน์ในการชนะการเลือกตั้ง มุ่งหมายให้สถาบันพระมหากษัตริย์อยู่ในสถานะเป็นคู่ขัดแย้งของประชาชน ทำให้สถาบันต้องเข้าไปฝักฝ่ายต่อสู้แข่งขันรณรงค์ทางการเมือง อันอาจนำมาซึ่งการโจมตีติเตียน โดยไม่คำนึงถึงหลักการปกครองที่สำคัญว่าพระมหากษัตริย์ต้องดำรงฐานะอยู่เหนือการเมืองและความเป็นกลางทางการเมือง ถาม ตัดสินอุบอิบกันง่ายๆอย่างนี้ มันไม่หาเรื่องกันมากไปหน่อยหรือ ตอบ ศาลชี้แจงไว้แต่แรกแล้วว่า ศาลพิจารณาโดยระบบไต่สวน ได้รวบรวมความเป็นไปทางคดีที่เกิดขึ้นในช่วงรณรงค์ต่างๆ เช่นจากตำรวจอัยการ แล้วภาพของการโจมตีติเตียนสถาบันเกิดขึ้นเป็นกระแสเช่นนั้นจริงๆ สสก้าวไกลที่ไปร่วมชุมนุมและคอยประกันตัวคนด่าในหลวงมีอยู่ไม่น้อยจริงๆ ถาม สรุปแล้ว การใช้สิทธิเสรีภาพในการแสดงความเห็นและแตะต้องหนึ่งหนึ่งสองจึงทำไม่ได้อีกเลยใช่ไหม ตอบ ศาลบอกว่ายังทำได้ แต่ต้องใช้สิทธิ์โดยสุจริตไม่ใช่เป็นความเคลื่อนไหวเพื่อปลุกปั่นทางการเมือง ศาลใช้คำว่าต้องเป็นกระบวนการทางนิติบัญญัติโดยชอบเท่านั้น ศาลรัฐธรรมนูญโดยมติเอกฉันท์วินิจฉัยว่า สั่งการให้ผู้ถูกร้องทั้งสองเลิกการแสดงความคิดเห็นการพูดการเขียนการพิมพ์การโฆษณาและการสื่อความหมายโดยวิธีอื่นเพื่อให้มีการยกเลิกประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสอง อีกทั้งไม่ให้มีการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสอง ด้วยวิธีการซึ่งไม่ใช่กระบวนการทางนิติบัญญัติโดยชอบ ที่จะเกิดขึ้นต่อไปในอนาคตด้วย ถาม เมื่อศาลตัดสินอย่างนี้ กกต.จะเสนอศาลให้ยุบก้าวไกลได้ไหม ในเมื่อก่อนเลือกตั้งเขาเสนอนโยบายเรื่องแก้ไขหนึ่งหนึ่งสองให้ตรวจแล้ว กกต.ก็ไม่ว่าอะไร ตอบ ศาลตีตรงที่วิธีการหรือความเคลื่อนไหวที่ไม่ถูกต้อง ไม่ใช่ข้อเสนอแก้ไขในตัวของมันเองไม่ถูกต้อง ซึ่งกกต.ยังไม่เคยวินิจฉัยประเด็นนี้มาก่อน จึงยังไม่มีอะไรมาปิดปากครับ ถาม แล้วสสก้าวไกลที่ลงชื่อเสนอร่างกฎหมาย หรือไปร่วมชุมนุม หรือช่วยประกันตัวคนด่าในหลวง จะถูกถอดถอนเพราะผิดจรรยาบรรณได้ไหม ตอบ เป็นเรื่องปัจเจกครับ จะฆ่าให้ตายหมู่แบบปาเลสไตน์ในกาซาไม่ได้ ต้องดูเป็นคนๆไป ว่ารู้เห็นเป็นใจเป็นตัวตั้งตัวตีชัดเจนไหม ถ้าร่วมลงชื่อด้วย ชุมนุมด้วย ด่าเองด้วย จ้องคอยประกันตัวด้วย อย่างนี้ก็ไม่น่าจะรอด ถาม พอพูดมาถึงตรงนี้ อาจารย์ต้องโดนเขารุมอัดแน่ๆ ตอบ เรื่องสิทธิพิทักษ์รัฐธรรมนูญที่มีขึ้นเพื่ออย่าให้มีนักฉวยโอกาสแบบฮิตเลอร์ขึ้นครองอำนาจโดยผ่านเลือกตั้งจนทำลายระบอบรัฐธรรมนูญนี้ เรายังทำความเข้าใจร่วมกันไม่พอว่ามันเป็นความเคลื่อนไหวที่ต้องคอยจ้องคอยปิดล้อมกันอย่างไร พอศาลตัดสินออกมาเช่นคดีนี้ก็ต้องเข้าใจไม่ตรงกันได้เป็นธรรมดา ผมเองมีส่วนร่างรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ ที่นำสิทธินี้เข้ามาในกฎหมายไทยด้วย ก็ขอรับผิดชอบเสนอกรอบคิดมาร่วมวงบ้างเท่านั้นเอง เลิกบ้าการเมืองกันบ้างก็ดีนะครับ เมษานี้เตรียมรับสงครามใหญ่ในโลกให้ดีก็แล้วกัน Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับสำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพและเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำเพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เคออมสตูดิโอ โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ